โอเคครับ สวัสดีครับ ผมหมอทอมนะครับ วันนี้ครับจะมาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของอาหารนะครับบำรุงไตนะครับเร่งด่วนเลย คือต้องบอกอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้ป่วยที่มีภาวะไตเสื่อมเนี่ยในประเทศไทยเนี่ย มีถึง 10 ล้านคนนะ <coughs> 10 ล้านคนขึ้นไปนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างไรก็ตามผมแนะนำว่าท่านควรจะไปตรวจประจำปีตรวจเลือดดูว่าเฮ้ยจริงๆแล้วไตเราเสื่อมหรือเปล่านะครับ โดยดูที่ค่า GFR นะครับ โดยดูที่ค่า GFR ถ้า GFR ท่านเนี่ยเริ่มต่ำกว่าแบบ 80 แล้วอย่างเงี้ยไม่มันต้องดูแลแล้วนะครับ มันต้องเริ่มดูแลแล้ว และอาหารที่ผมจะมาบอกวันนี้นะครับ จะเหมาะกับนะครับคนที่ไตเริ่มเสื่อมนะครับ จนไปถึงไตที่เสื่อมระยะ 4 ระยะ 5 เลยนะครับ คือ key point ของอาหารนะครับที่เหมาะกับผู้ป่วยไตเสื่อม โดยเฉพาะไตเสื่อมระยะ 4 ระยะ 5 เนี่ยก็คืออาหารที่มีโซเดียมต่ำนะครับจำไว้นะ 3 อย่างมีโซเดียมต่ำนะครับมีโพแทสเซียมต่ำและมีฟอสฟอรัสต่ำนะครับ3อย่าง แต่จะต้องมีคุณค่าอาหารครบถ้วน นี่คือความยากนะครับ และเราก็มักจะได้รับคำบอกกล่าวนะครับ เวลาเราไปตรวจว่าไงฮะ ต้องคุมอาหารโน่นนี่ แต่เราก็ไม่รู้จะทานอะไรนะครับ เพราะคุมไปหมดทุกอย่างเลย เดี๋ยววันนี้เราลองมายกตัวอย่างอาหารให้นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอาหารให้ประมาณสัก 7 อย่างง่ายๆนะครับ แล้วก็อาจจะแถมนู่นแถมนี่นิดหน่อยนะครับ เพื่อเอาไปลองทานกันดูนะครับสำหรับผู้ป่วยไตเสื่อมระยะ 4 ระยะ 5 เนี่ย ใช้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดสำหรับผู้ป่วยที่ยังไตปกติดีนะครับ ไม่มีอะไรก็สามารถทานได้แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสามารถฟังได้ทุกคันนะครับ แล้วก็สามารถจะแชร์ไปให้เพื่อนๆของท่านได้ด้วยนะครับ โอเคครับ อาหารบำรุงไตชนิดแรกเลยนะครับ นั่นก็คือ ปลาครับ ปลาไขมันสูงเนี่ยไม่ว่าท่านจะไตเสื่อมขนาดไหนเนี่ยท่านสามารถทานได้หมดอะนะครับ ถือว่าเป็นโปรตีนชั้นดี ไม่ต้องกลัวที่แบบบางทีเราได้ยินว่าพอไตเสื่อมแล้วจะกินโปรตีนมากเดี๋ยวโปรตีนจะเกิน ถ้าท่านทานปลามื้อหนึ่งเนี่ยไม่เกิน1ฝ่ามือแล้วหนาเท่านี้นะ วันหนึ่งสักชิ้นเดียวเนี่ยไม่เกินอยู่แล้วนะครับ ท่านสามารถที่จะทานได้ ปลามีอะไรบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาซาดีนนะครับปลาทูน่านะครับ แล้วก็ปลาแซลมอนก็ทำได้นะครับ แต่ว่าปลาทูน่าก็ต้องระวังนะฮะ เลือกว่าในน้ำแร่จะดีกว่านะครับ ถ้าน้ำเกลือก็อาจจะมีเรื่องของโซเดียมหรือเกลือมากจนเกินไป ไม่เหมาะกับผู้ป่วยโรคไตนั่นเองนะครับ ง่ายๆนะครับ <coughs> อย่างที่2ครับ เป็นผักบ้างนะมากินปลาเนี่ย ปลาอย่างเมื่อกี้นะครับ ยังมีอย่างอื่นได้ไหมก็สัตว์เนื้อขาวต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไก่นะครับ อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ก็โอเคนะครับ หรือไข่ขาวนะครับ ก็สามารถที่จะทานได้นะครับ อันที่2ครับผักที่ผมแนะนำก็คือกะหล่ำปีนะครับผักอะไรก็ตามนะครับที่สีซีดๆหน่อยอ่ะ <laughs> โพแทสเซียมจะต่ำนะครับก็ผู้ป่วยที่เป็นโรคไตหรือไตเสื่อมก็ทานได้คนทั่วไปก็ยิ่งทานได้นะฮะเพราะว่ากะหล่ำปีเนี่ยถือว่าเป็นผักที่ช่วยคุมอาหารช่วยคุมน้ำหนักได้ดีด้วยนะครับแล้วก็ทำให้อิ่มนานแล้วก็สารต่างๆเนี่ยช่วยบำรุงร่างกายได้เป็นอย่างดีนะครับมาต่อกันนะครับ อาหารชนิดที่3นะครับที่แนะนำเลยคือพวกกะหล่ำดอกนะครับอะไรที่มันเป็นหัวดูขยุกขยุยอะครับเป็นกะหล่ำดอกอย่างเงี้ยสามารถทานได้ แต่คราวนี้เนี่ยถ้าเราไปดูบรอกโคลีบรอกโคลีจะมีสีเขียวเข้มนิดหนึ่งนะครับถ้าเกิดคนไตปกติเนี่ยผมแนะนำว่าท่านทานเยอะๆเท่าไหร่ก็ได้ทานไปเถอะนะฮะแต่ถ้าเกิดท่านไตแบบระยะ5แล้วเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังเพราะว่าผักที่มีสีเขียวเข้มเนี่ยโพแทสเซียมจะสูงอาจจะต้องละเว้นไว้หน่อยนะครับหรืออาจจะต้มก่อนแล้วเอาน้ำทิ้งแล้วก็กินแต่ตัวผักอย่างเงี้ยพอได้นะครับ อันที่4ครับอันนี้ทานได้หมดนะครับกระเทียมนะครับก็แนะนำเลยถ้าเป็นกระเทียมสดนะมันก็เป็นอะไรจากธรรมชาติก็ดีต่อสุขภาพใช่ไหมครับก็สามารถที่จะนำไปปรุงนะครับนำไปใส่ในอาหารต่างๆได้เพราะว่าเวลาเราอยากจะดูแลไตของเราใช่ไหมอาหารเราจะค่อนข้างจืดลงสักครึ่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตัวกระเทียมเนี่ยแหละจะไปช่วยนะครับทำให้เขาเรียกว่าอาหารนั้นมันมีรสชาติมากขึ้นอาจจะเพิ่มเรื่องของพริกไทยนะครับถ้าใครอยากที่จะได้ความเค็มขึ้นมาหน่อยนะครับก็ถ้าจะทานจริงๆนะฮะแนะนำเกลือที่จะใช้เนี่ยแนะนำเป็นเกลือชมพูนะครับเกลือชมพูหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นกลุ่ม non refined salt เนี่ยคือเกลือที่มันไม่ได้ผ่านกระบวนการมากเหมือนพวกเกลือผสมไอโอดีนพวกเกลือผงอย่างเงี้ยแบบนี้จะมีผลต่อไตน้อยกว่านะครับดังนั้นเนี่ยถ้าอยากจะเติมเค็มก็แนะนำเป็นเกลือชมพูแล้วก็จะได้สารอาหารที่เยอะกว่าเกลือปกตินะครับ มาต่อกันที่อย่างที่5ครับนั่นก็คือหอมหัวใหญ่นะครับเวลาต้มแกงจืดอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็ต้มหอมหัวใหญ่ลงไปนะครับก็จะได้ความหวานของมันแทนที่เราจะต้องไปใส่น้ำตาลเนาะเพราะจริงแล้วเนี่ยการที่เราลดน้ำตาลหรือทาน low carb diet นะครับ เหมาะมากสำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหาโรคไตเรื้อรังนะครับเพราะว่าโรคไตเรื้อรังส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากความดันเกิดจากเบาหวานและเบาหวานกับความดันก็เกิดจากการทานน้ำตาลมากจนเกินไปนั่นเองเพราะนั้นแนะนำเลยจริงๆนะฮะสำหรับการทานแป้งต่ำ low carb diet นะครับแล้วก็ทำ intermittent fasting แบบสบายๆอาจจะเป็นสัก 12/12 14/10 นะครับหรือว่าถ้าเกิดเก่งขึ้นมาก็ 16/8 ดีต่อสุขภาพนะครับผมทำ 16/8 มาหลายปีแล้วก็คิดว่าจะทำตลอดชีวิตมันก็ดีต่อสุขภาพจริงๆนะครับ ก็ใครสนใจเรื่อง IF นะครับก็สามารถเข้าไปดูในช่อง Dr. Top ได้นะครับเพราะว่าอันนี้คงอธิบายได้ไม่หมดนะฮะมันเยอะนะครับมาต่อกันที่อย่างที่6นะครับอย่างที่6นี่เป็นผลไม้บ้างจริงๆผลไม้มีเยอะนะครับก็แนะนำเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลต่ำนะครับมีน้ำตาลต่ำมีกากใยสูงนะครับซึ่ง ผลไม้ที่ผมแนะนำนะครับก็ต้องมีโพแทสเซียมต่ำด้วยนั่นก็คือพวกแอปเปิลอย่างเงี้ยทานได้นะครับจะแอปเปิลแดงแอปเปิลเขียวก็ทานได้นะฮะวันหนึ่งก็สักลูกหนึ่งก็โอเคนะครับสำหรับเพิ่มความสดชื่นนะครับก็ในผู้ป่วยโรคไตก็สามารถทานได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผม ใครบอกว่าอยากทานน้ำแอปเปิลแทนได้ไหมบอกว่าถ้าเรา อยากจะรักษาสุขภาพนะครับอยากจะดูแลไตอยากจะดูแลตับอยากจะดูแลร่างกายนะครับผมแนะนำให้ทานผลไม้สดนะครับถ้าจะทานนะแล้วก็ตัด ตัวพวกน้ำผลไม้ทิ้งไปหมดเลยแม้ว่าจะเป็นน้ำผลไม้ 100% ก็ตามเพราะว่าน้ำตาลมันสูงนะครับเพราะว่าอย่างน้ำส้มแก้วหนึ่งเนี่ยมันใช้ส้มทั้ง10ลูกแต่ว่าเวลาเรากินส้ม 1-2 ลูกเราก็อิ่มแล้วนะน้ำแอปเปิลที่เรากินกันอยู่ก็ผสมน้ำตาลเกือบทั้งนั้นนะเพราะฉะนั้นแล้ว กินแอปเปิลปกติเนี่ยดีแล้วนะครับ อย่างสุดท้ายครับอย่างที่7ก็คือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นี่ถือว่าดีมากๆนะครับไม่ว่าผู้ที่จะทาน low carb diet นะครับผู้จะลดน้ำหนักนะครับอันนี้เป็นผลไม้ที่เป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยรวมทั้งกับผู้ที่อยากจะได้วิตามินสูงๆนะครับแต่ว่าไม่จำเป็นต้องไปทานยาเพราะว่าเวลาเรามีปัญหาเรื่องโรคไตเนี่ย เราก็อยากจะทานยาน้อยๆเนาะ <coughs> ใช่ไหมไม่ใช่ว่าโอ้ยจะไปนั่งกินยาอะไรเยอะแยะไตมันก็พังพอดีดังนั้นนะครับก็แนะนำว่าให้เรานะครับได้วิตามินต่างๆนะครับเกลือแร่ต่างๆแร่ธาตุต่างๆจากอาหารธรรมชาตินะครับผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ตอบโจทย์นี้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่บลูเบอรี่นะครับมัลเบอรี่โกจิเบอรี่อะไรก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าไม่เอาเป็นน้ำนะเอาเป็นผลไม้สดนั่นเองกินสลับสลับกันไปหลายๆอย่างครับอย่าไปกินอะไรอย่างเดียวนะครับจะดีที่สุดนะครับก็เดี๋ยวย้อนให้อีกทีนะครับเรื่องของอาหารบำรุงไตเนาะปลาไขมันสูงนะครับหรือเนื้อสัตว์ก็ได้นะครับเป็นพวก ไก่อย่างนี้ก็ได้หรือว่าไข่ขาวก็โอเคนะครับไข่แดงอาจจะน้อยลงหน่อยนะครับสำหรับไตเสื่อมระยะ4ระยะ5 <coughs> ขอโทษทีฮะ อันที่2ก็พวกผักนะครับผักที่สีอ่อนๆนะครับไม่ใช่สีเขียวเข้มนะครับกะหล่ำก็ได้กะหล่ำปีกะหล่ำดอกนะครับกระเทียมก็ได้นะครับหอมหัวใหญ่นะครับผลไม้นะครับก็ต้องเป็นผลไม้ที่น้ำตาลต่ำหน่อยๆนะครับเช่นพวกแอปเปิลหรือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ก็สามารถที่จะทานได้นะครับลองเอา ความรู้นี้ไปใช้กันดูครับลองไปดูแลไตของเราด้วยอาหารจากธรรมชาติอย่าพยายามไปใช้อาหารเสริมนะครับชีวิตเราเนี่ย จะดูแลให้ดีเราควรจะแบบกินอาหารที่เป็นธรรมชาติมากกว่าถ้าให้ผมแนะนำเนาะโอเคครับสำหรับท่านที่ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ การที่จะต้องผ่าตัดทำเส้นฟอกไตนะครับหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของไตเสื่อมระยะสุดท้ายนะครับแล้วก็ต้องทำเส้นเตรียมไว้เพื่อฟอกไตอะไรก็ตามนะฮะก็สามารถติดต่อมาที่สายธาราคลินิกได้นะครับก็ผมจะเป็นคนผ่าตัดเองนะครับก็ Line @Doctor Top นะครับแล้วก็สามารถโทรมานัดคิวได้ที่ 0963546455 นะครับโอเคครับก็ รับเฉพาะเคสนัดนะครับไม่ได้นัดไม่ได้รับนะครับโอเคครับโชคดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย